สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับพี่จะพาพวกเราไปรู้จักกับเลขทะเบียนหนังสือ ISBN-13 กันเลย ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้จักก็คือ ประวัติและความเป็นมาของ ISBN-13 เมื่อคริสตศักราช 1965 นะครับ มีบริษัทจำหน่ายหนังสือขนาดใหญ่ที่สุดของอังกฤษคือ บริษัท W.S. Smith and Son จำกัดนะครับ จะขนย้ายหนังสือและการปฏิบัติงานทั้งหมดไปยังสถานที่ใหม่ที่เมืองสวิดดอน และจะติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการปฏิบัติงานด้านการสำรวจ การสั่งซื้อ และการควบคุมคลังหนังสือ ให้มีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้น จึงจำเป็นที่จะต้องกำหนดหมายเลขให้แก่หนังสือแต่ละชื่อเรื่อง เพื่อให้ทันกำหนดการเคลื่อนย้ายในคริสตศักราช 1967 นั่นเองครับ เพื่อให้การกำหนดหมายเลขเป็นมาตรฐานแน่นอนสำหรับสำนักพิมพ์อื่นๆด้วย บริษัท W.S. Smith ได้ปรึกษากับสมาคมสำนักพิมพ์ และได้เชิญศาสตราจารย์ F.G. Foster นะครับ แห่งภาควิชาเศรษฐศาสตร์กรุงลอนดอน มาช่วยในการกำหนดหมายเลขแบบมาตรฐาน ในเดือนพฤษภาคมคริสตศักราช 1966 ศาสตราจารย์ฟอสเตอร์นะครับ ได้รายงานสรุปไว้ว่าจำเป็นจะต้องนำระบบหมายเลขมาตรฐานกำหนดให้แก่หนังสือแต่ละชื่อเรื่องในวงการธุรกิจหนังสือ ต่อมานะครับ สมาคมสำนักพิมพ์ได้แต่งตั้งคณะกรรมการวิธีการและการเผยแพร่ชุดหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยผู้แทนจากสำนักพิมพ์ต่างๆ เพื่อดำเนินการตามรายงานร่วมกับศาสตราจารย์ฟอสเตอร์นะครับ นอกจากนั้นยังมีผู้แทนของสำนักพิมพ์ต่างๆ ที่มาช่วยกรรมการชุดนี้ในด้านคอมพิวเตอร์ด้วย ต่อมานะครับ คณะกรรมการได้เริ่มดำเนินการและตกลงใจที่จะวางแผนจัดทำเลขสากลสำหรับหนังสือทั้งหมดที่พิมพ์โดยสำนักพิมพ์ต่างๆ ในประเทศอังกฤษนะครับ ไม่เฉพาะแค่สำนักพิมพ์ที่เป็นสมาชิกของสมาคมสำนักพิมพ์เท่านั้น ในการจัดทำเลขนะครับ ประจำหนังสือนี้ได้เชิญ AJ Well บรรณาธิการผู้จัดการของสภาบรรณานุกรมแห่งชาติประเทศอังกฤษมาร่วมจัดทำด้วย การจัดทำระบบเลขมาตรฐานประจำหนังสือหรือ Standard Book Number นี้ได้จัดทำสำเร็จและเริ่มใช้เมื่อในคริสตศักราช 1967 ครับ ต่อมาระบบเลขมาตรฐานประจำหนังสือของอังกฤษเราจะเรียกว่า Standard Book Number หรือ SBN นะครับ ประกอบไปด้วยเลข 9 หลัก ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ส่วน การพิมพ์เลขทั้ง 3 ส่วนนี้ลงในหนังสือกำหนดให้มีระยะห่าง 3 ระยะเสมอ เลขทั้ง 3 ส่วนมีหน้าที่ดังนี้ ส่วนที่ 1 นะครับ เป็นรหัสของสำนักพิมพ์ อาจเป็นตัวเลขตั้งแต่ 2 หลักถึง 7 หลัก สำนักพิมพ์ใหญ่ผลิตหนังสือออกมา จะได้เลขรหัสน้อยหลัก ดังนั้นจะเหลือเลขรหัสมากสำหรับหนังสือแต่ละชื่อเรื่องครับ ส่วนที่ 2 นะครับ ที่เราต้องไม่รู้ก็คือ เป็นรหัสเฉพาะของชื่อเรื่อง หนังสือเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือเล่มใดเล่มหนึ่ง เลขรหัสอาจจะเป็นเลขตั้งแต่ 3 หลักถึง 6 หลัก และขึ้นอยู่กับเลขสำนักพิมพ์ ถ้าเลขหลักหรือตำแหน่งของสำนักพิมพ์น้อย เลขหลักของชื่อเรื่องก็จะมาก แต่ถ้าเลขหลักของสำนักพิมพ์มีมาก เลขหลักของชื่อเรื่องก็จะมีน้อยลงตามลำดับครับ ซึ่งเมื่อเลขทั้ง2ส่วนนี้มารวมกันแล้ว เราก็จะได้เลข 8 หลักหรือ 8 ตำแหน่งนั่นเอง ต่อมานะครับ ส่วนที่ 3 จะเป็นเลขตรวจสอบ เป็นเลขส่วนสุดท้ายของเลขประจำหนังสือ และมี 1 หลักเสมอนะครับ เลขตรวจสอบจะทำหน้าที่ตรวจสอบว่าเลขทั้ง 8 หลักที่บันทึกเข้าไปในคอมพิวเตอร์นั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ ต่อมาตัวอย่างของเลขมาตรฐานประจำหนังสือ SBN และก็ส่วนอธิบายต่างๆนะครับ จะประกอบไปด้วยตัวเลข 8436 10727 โดย 8436 คือรหัสของสำนักพิมพ์ 1072 เลขชื่อเรื่อง สุดท้าย 7 เป็นเลขตรวจสอบครับ ต่อมานะครับ ในขณะที่ประเทศอังกฤษได้จัดระบบเลขมาตรฐานประจำหนังสือ SBN ขึ้นมาใช้เมื่อคริสตศักราช 1967 ประเทศต่างๆ จึงพากันตื่นตัวเรื่องการนำตัวเลขมาตรฐานประจำหนังสือมาใช้ในประเทศของตน ในประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีหน่วยงานต่างๆ สนใจในเรื่องนี้ สมาคมห้องสมุดอเมริกัน สภาสำนักพิมพ์หนังสือของอเมริกา และสมาคมมาตรฐานของอเมริกากำลังศึกษาระบบเลขมาตรฐานของอังกฤษอยู่ในขณะนั้น เพื่อศึกษาว่าสามารถนำไปใช้กับหนังสือในอเมริกาได้หรือไม่ ส่วนในประเทศเยอรมนีนะครับ ได้นำเอาระบบเลขมาตรฐานประจำหนังสือไปใช้แล้วนั่นเอง
ต่อมานะครับ เมื่อคริสต์ศักราช 1967 คณะกรรมการวิชาการขององค์การมาตรฐานระหว่างชาติ ได้แต่งตั้งคณะบุคคลขึ้นมาคณะหนึ่ง เพื่อตรวจสอบและศึกษาว่าสามารถจะนำเอาระบบเลขมาตรฐานประจำหนังสือของอังกฤษไปใช้กับประเทศต่างๆ ได้หรือไม่ จากคำแนะนำของศาสตราจารย์ F.G. Foster นะครับ สรุปได้ว่าประเทศต่างๆ สามารถนำเอาระบบเลขมาตรฐานประจำหนังสือของอังกฤษไปใช้ได้ และระบบ SBN นี้นะครับ สามารถทำให้เป็นระบบสากลได้โดยการเพิ่มเลขอีกหนึ่งหลักเข้าไปนะครับ เพื่อแทนความหมายของ ประเทศหรือกลุ่มของประเทศหรือกลุ่มของภาษานะครับ เป็นต้น ต่อมาในเมื่อคริสตศักราช 1960 ต่างๆ ได้หรือไม่ จากคำแนะนำของศาสตราจารย์ F.G. Foster นะครับ สรุปได้เลยว่าประเทศต่างๆนะครับ สามารถนำเอาระบบเลขมาตรฐานประจำหนังสือของอังกฤษไปใช้ได้ และระบบ SBN นี้นะครับ สามารถทำให้เป็นระบบสากลได้ โดยยังไงครับ โดยการเพิ่มเลขเข้าไป 1 หลัก เพื่อแทนความหมายของประเทศ หรือกลุ่มของประเทศ หรือกลุ่มของภาษานะครับ ต่อมาในปีคริสตศักราช 1968 มีการประชุมที่กรุงลอนดอน โดยมีตัวแทนจากประเทศเดนมาร์ก ฝรั่งเศส เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ สหรัฐอเมริกา และผู้สังเกตการณ์จากองค์กรการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมของสหประชาชาติ ประเทศอื่นๆที่ไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้ เขียนข้อเสนอ ความคิดเห็น ความสนใจ ส่งไปยังกรรมการที่ประชุม ได้เสนอให้ปรับปรุงระบบ SBN ของอังกฤษขึ้นเป็นระบบสากล เพื่อให้ประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ ได้ใช้ทั่วกันนั่นเอง ดังนั้นนะครับ กรรมการแผนกเอกสารขององค์การมาตรฐานระหว่างชาติ จึงจัดให้มีการประชุมขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่กรุงเบอร์ลิน เมื่อเดือนพฤษภาคมค.ศ. 1969 เพื่อพิจารณาระบบเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ การประชุมครั้งสุดท้ายนะครับ มีขึ้นที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน เมื่อเดือนตุลาคมค.ศ. 1969 จากผลของการประชุมครั้งหลังนะครับ 2 ครั้งนี้ได้ร่างหลักคำแนะนำที่ 2108 ขององค์การมาตรฐานระหว่างชาติ เกี่ยวกับระบบเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ ISBN System ขึ้นมา และได้ตีพิมพ์ออกเผยแพร่แก่ประเทศสมาชิกทั้งหมดระหว่างค.ศ. 1970 นั่นเองครับ ต่อมานะครับ หลักคำแนะนำที่ 2108 ขององค์การมาตรฐานระหว่างชาติเกี่ยวกับเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ ISBN โดยสรุปมีดังนี้นะครับ ข้อ 1 ขอบเขตและเนื้อหาของการนำไปใช้ องค์การมาตรฐานระหว่างชาติมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดความร่วมมือและการจัดทำเลขประจำหนังสือให้เป็นมาตรฐานทั่วโลก ดังนั้นเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ ISBN นี้จะเป็นเลขเอกลักษณ์สำหรับหนังสือชื่อเรื่องใดชื่อเรื่องหนึ่ง หรือฉบับพิมพ์ครั้งใดครั้งหนึ่งของชื่อเรื่องนั้นๆ จากสำนักพิมพ์สำนักใดสำนักหนึ่ง ในประเทศหรือในกลุ่มประเทศ หรือในกลุ่มภาษาใดครับ 2. การสร้างเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ ISBN เลข ISBN เราจะประกอบไปด้วยเลข 10 หลัก แบ่งออกได้เป็น 4 ส่วนคือ 1. รหัสกลุ่ม 2. รหัสสำนักพิมพ์ 3. รหัสชื่อเรื่อง 4 นะครับ รหัสตรวจสอบ สุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะจบหัวข้อนี้ไป เรามาสรุปไทม์ไลน์ของ ISBN กันแบบคร่าวๆ เข้าใจง่ายกันเลยนะครับ เริ่มแรกเลยในปีค.ศ. 1965 มีบริษัทจำหน่ายหนังสือขนาดใหญ่ที่สุดของอังกฤษ จัดทำระบบเลขมาตรฐานประจำหนังสือ Standard Book Number ขึ้นมาครับ ต่อมาในปีค.ศ. 1970 ระบบเลขมาตรฐานประจำหนังสือ ISBN System ได้ถือกำเนิดขึ้นมา และในปีค.ศ. 1976 สำนักงานหอสมุดแห่งชาติได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกศูนย์เลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ ต่อมาในปีค.ศ. ที่ 1973 หอสมุดแห่งชาติเริ่มให้บริการเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ ต่อมาในปีค.ศ. 2012 หอสมุดแห่งชาติได้พัฒนาระบบ e-service ขึ้นมาครับ
ค่ะต่อมานะคะเราจะกล่าวถึงนิยามของ ISBN-13 นะคะ โอเคค่ะ มาดูที่ความหมายนะคะ ความหมายคืออะไร คือเลขรหัสสากลที่กำหนดขึ้น ใช้สำหรับสิ่งพิมพ์ประเภทหนังสือทั่วๆไป มีความมุ่งหมายที่จะให้เป็นเอกลักษณ์ของหนังสือแต่ละเล่ม เพื่อความสะดวกถูกต้องและรวดเร็วในการดำเนินงานด้านควบคุมข้อมูลสิ่งพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ ในด้านการสั่งซื้อหนังสือ ด้านการแลกเปลี่ยน ด้านการสำรวจข้อมูล และด้านการควบคุมสินค้าคงคลังของสำนักพิมพ์ค่ะ ต่อมานะคะเลขรหัสกลุ่ม เลขรหัสกลุ่มนะคะเป็นเลขที่ศูนย์เลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ เป็นผู้กำหนดให้ว่าประเทศใดควรได้รหัสเลขอะไร ซึ่งปัจจุบันนะคะตั้งอยู่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ โดยจัดรหัสกลุ่มดังนี้ค่ะ ก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะคะ เลขรหัสกลุ่มเนี่ยกำหนดให้ตั้งแต่เลขหลัก 1 หลักค่ะ เช่น 0 หรือ 5 จนถึง 5 หลักตามระบบนี้ประเทศไทยถูกจัดไว้ในกลุ่มที่ 5 นะคะ ค่ะต่อมานะคะเลขรหัสสำนักพิมพ์ การกำหนดเลขรหัสสำนักพิมพ์เนี่ยขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกลุ่มประเทศหรือประเทศ ซึ่งจะต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบของกลุ่มหรือของประเทศค่ะ โดยเฉพาะประเทศไทยนะคะ หอสมุดแห่งชาติได้รับมอบหมายจากศูนย์ ISBN สากลให้ดูแลรหัสกลุ่มและทำหน้าที่พิจารณากลุ่มของสำนักพิมพ์ภายในประเทศ แล้วแยกเป็นกลุ่มต่างๆ โดยจัดรหัสสำนักพิมพ์ดังนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะคะ เลขรหัสสำนักพิมพ์เนี่ยจะแสดงให้ทราบว่าจำนวนเลขทางด้านซ้ายมือนะคะ มีเลขรหัสชื่อเรื่องจำนวนเท่าใด ค่ะ ต่อมานะคะ EAN หรือ European Article Numbering คือระบบมาตรฐานสำหรับรหัสบาร์โค้ด ซึ่งเป็นรหัสตัวเลขที่อำนวยความสะดวกให้เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถอ่านข้อมูลจากรหัสแท่งได้ด้วยการใช้เครื่องอ่านรหัสแท่ง เครื่องอ่านนี้จะสามารถแปลงแสงสะท้อนให้เป็นรหัสส่งต่อไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เมื่อคริสตศักราช 1980 The International Article Numbering Association ได้พิจารณาเรื่องการใช้ระบบ EAN ขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็พิจารณาต่อมาจนกระทั่งเมื่อคริสตศักราช 1993 จึงได้ข้อสรุปว่าสิ่งพิมพ์ประเภทหนังสือสามารถใช้ระบบ EAN 13 โดยใช้รหัสประเทศหนังสือคือ 978 และนำรหัส ISBN ที่ได้รับมาแปลงเป็นรหัสค่ะ
ครับ ต่อมาเราจะมาดูในหัวข้อสมบัติของ ISBN 13 กันนะครับ องค์การมาตรฐานระหว่างชาติหรือ ISO นะครับ ได้กำหนดเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ ซึ่งเป็นเลข10หลักนะครับ เพื่อแสดงสัญลักษณ์ของหนังสือแต่ละชื่อเรื่อง และในปัจจุบันมีการใช้แล้วกว่า 160 ประเทศครับ แต่เนื่องจากมีความต้องการในการใช้มากขึ้น จนทำให้เลข ISBN ที่กำหนดและเตรียมไว้นะครับ ไม่เพียงพอต่อสำนักพิมพ์ทั่วโลก ในปี 2002 จึงได้มีการประชุมกัน เพื่อกำหนดการเตรียมความพร้อมในการเปลี่ยนแปลงนะครับในระบบเลข ISBN 10 หลักไปสู่เลข ISBN 13 หลักครับและได้เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2550 เป็นต้นมาครับ ต่อมา ก็มีการเสนอร่างข้อเสนอนะครับ เพื่อจัดทำ ISBN ระบบใหม่และดำเนินเป็นผลสำเร็จเมื่อเดือนพฤษภาคม 2548 ครับ ในระบบใหม่นี้นะครับ จะเป็นเลข ISBN 13 หลัก และเพื่อให้สามารถรองรับการใช้งานเลขที่ ISBN ที่มากขึ้น และปรับระบบ ISBN ให้เข้ากับ EAN UCC นะครับซึ่งเป็นระบบโค้ดของสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เป็นหนังสือเพื่อเชื่อมโยงและให้เป็นมาตรฐานเดียวกันกับระบบการค้าทั่วโลก โดย ISBN 13 หลักนะครับเราจะแบ่งออกเป็น 5 ส่วน ดังนี้ ส่วนที่ 1 จะเป็นรหัสบาร์โค้ดครับจะเป็นเลข 3 หลัก ของระบบ EAN ซึ่งเป็นรหัสแท่งแสดงสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ประเภทหนังสือ ส่วนที่ 2 เป็นรหัสกลุ่มประเทศ ซึ่งกำหนดโดยศูนย์เลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือโดยประเทศไทยนะครับเราจะใช้ 611 ครับ ส่วนที่ 3 รหัสสำนักพิมพ์ หน่วยงานบริหาร ISBN นะครับจะเป็นผู้กำหนดเลขในส่วนตรงนี้ครับส่วนที่ 4 รหัสชื่อเรื่องก็จะเป็นรหัสที่สำนักพิมพ์นั้นๆกำหนดขึ้นครับส่วนลำดับที่ 5 ส่วนที่ 5 เป็นเลขตรวจสอบจะคำนวณได้จาก เลข 12 หลักแรกครับโดยใช้สูตรมอดูโล 11 ครับ โดยจากสมบัติของเลข ISBN นะครับจะมีประโยชน์ดังนี้ 1. จะส่งเสริมและเผยแพร่ให้รายชื่อของสิ่งพิมพ์ที่จัดพิมพ์ในประเทศนั้นๆแพร่กระจายไปทั่วโลกครับและเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ใช้สิ่งพิมพ์ในห้องสมุดในประเทศและต่างประเทศครับ 2. จะช่วยให้ผู้พิมพ์และผู้ใช้หนังสือทั่วโลกนะครับสามารถติดต่อกับหากันได้อย่างรวดเร็ว มากยิ่งขึ้นครับ 3. ใช้เลข ISBN นะครับเป็นรหัสสินค้าในการติดต่อสื่อสารระหว่างสำนักพิมพ์ผู้จัดจำหน่ายร้านหนังสือห้องสมุดและผู้ซื้อทั่วไปครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการประสานงานที่รวดเร็วรหัสสินค้าไม่ผิดพลาดสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นมาตรฐานสากลด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับ 4. แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างห้องสมุดทั้งภายในต่างประเทศครับสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น 5. ใช้ร่วมกับระบบบาร์โค้ดครับจะทำให้ระบบการขายสะดวกรวดเร็วสามารถนำข้อมูลสินค้า ไปบริหารวางแผนและควบคุมการผลิตคงคลังครับ 6. ใช้เป็นเลขเอกลักษณ์ของสิ่งพิมพ์แต่ละชื่อรวมกันเป็นสากล โดยใช้เป็นเลข 13 หลักในปัจจุบันครับ 7. จะช่วยให้นักศึกษานักวิจัยนักวิชาการและบุคคลทั่วไปนะครับได้เรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือในทุกสาขาในแต่ละประเทศทั่วโลกครับ และประโยชน์ต่อวงการห้องสมุดนะครับ ก็คือ 1. จะทำให้การสืบค้นข้อมูลและการเข้าถึงข้อมูลเป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ 2. จัดหมวดหมู่และทำรายการคัดเลือกถ่ายโอนข้อมูลหลักฐาน บัตรรายการของศูนย์ข้อมูลบรรณานุกรมต่างๆ เช่น สืบค้นข้อมูลจากฐานข้อมูล OCLC ลดการซ้ำซ้อนในการปฏิบัติงาน 3. ISBN จะทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมจำนวนสิ่งพิมพ์ที่เกิดขึ้นในประเทศ และทำให้ทราบแนวโน้มการผลิตสินค้าในสาขาวิชาต่างๆครับ 4. ISBN อำนวยความสะดวกในด้านการบริการยืมคืนหนังสือห้องสมุดครับ 5. ใช้ในการยืมระหว่างห้องสมุดบรรณารักษ์ในบางประเทศค้นพบว่าการใช้เลข ISBN นะครับ จะทำให้การค้นคว้าข้อมูลไม่ผิดพลาดสะดวกรวดเร็ว 6. ข้อมูล ISBN ที่มีอยู่สามารถเชื่อมโยงกับข้อมูลที่อยู่ในบัตรรายการ ISBN จึงทำหน้าที่เสมือนตัวเลขที่ควบคุมบรรณานุกรมแห่งชาติอีกด้วย ISBN นี้จะปรากฏอยู่ทั้งด้านนอกและด้านหลังปกของหนังสือทุกเล่ม เพื่อความสะดวกด้วยการอ่านจากเครื่องบาร์โค้ด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในปัจจุบันนะครับ ได้มีการยอมรับการใช้เลข ISBN กับสิ่งพิมพ์ต่างๆ เพื่อแสดงให้ทราบว่า ISBN ได้ถูกนำมาใช้กับสิ่งพิมพ์ยุคใหม่ เป็นยุคที่มีกิจการต่างๆห้องสมุดด้วยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์แล้ว
ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างของเลขทะเบียนหนังสือ ISBN 13 ครับ เราจะมาดูรูปต่อไปนี้นะครับ เป็นตัวอย่างของเลขทะเบียนหนังสือ ISBN 13 หลัก จะสังเกตได้จากปกด้านหลังของหนังสือต่างๆครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยู่ทางด้านปกด้านหลังของหนังสือต่างๆ ต่อมาจะเป็นส่วนประกอบของเลข ISBN 13 หลัก จะระบุดังนี้นะครับ ตำแหน่งตัวเลขที่เป็นสีแดงจะระบุประเภทสินค้านั่นคือหนังสือ 2 นะครับ ตำแหน่งตัวเลขที่เป็นสีเหลืองจะระบุถึงรหัสประเทศ 3 นะครับ ตำแหน่งตัวเลขที่เป็นสีส้มจะระบุถึงสำนักพิมพ์ 4 นะครับ ตำแหน่งตัวเลขที่เป็นสีเขียวเข้มจะระบุถึงชื่อเรื่องของหนังสือ สุดท้ายนะครับ 5 ตำแหน่งที่ตัวเลขที่เป็นสีเขียวอ่อน จะระบุถึงตัวเลขตรวจสอบได้จากการคำนวณครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างการใช้เลข ISBN 13 ครับ เราจะมาดูกันเลยครับว่าตัวอย่างการใช้เลข ISBN 13 นั้นใช้อย่างไร โดยทั่วไปแล้วนะครับ เราจะต้องพิมพ์ ISBN ให้ปรากฏบนสิ่งพิมพ์ และจะต้องพิมพ์คำว่า ISBN นำหน้าเลขทั่วไป 13 หลัก ด้วยเลขอาราบิก และสามารถพิมพ์ได้ 2 แบบดังนี้เลยนะครับ 1. แบบที่ใช้เครื่องหมายขีดระหว่างตัวเลข เช่น ISBN 978-974-489-125-9 ครับ 2. แบบพิมพ์ไม่มีขีดเครื่องหมาย ก็คือแต่จะใช้การเว้นวรรคแทน เช่น ISBN 978 เว้นวรรค974 เว้นวรรค489 เว้นวรรค125 และสุดท้ายเว้นวรรค9ครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างเลข ISBN 13 หลักบนหลังหนังสือนะครับ เรื่องปั้นฝันเป็นหนังสือ จะเห็นไหมครับว่าจะเป็นตัวอย่างเลข ISBN 13 บนหลังหนังสือ ต่อไปนะครับเราจะมาดูถึงรายละเอียดของเลข ISBN 13 ของหนังสือเรื่องปั้นฝันเป็นหนังสือ โดยในแต่ละตัวเลขนะครับ แต่ละตำแหน่งเราจะบอกว่าเลข 978 หมายถึงสินค้าที่เป็นหนังสือ เลข 974 หมายถึงรหัสประเทศไทย เลข 033 หมายถึงสำนักพิมพ์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เลข 449 หมายถึงรหัสชื่อเรื่องปั้นฝันเป็นหนังสือ เลข 1 หมายถึงเลขการตรวจสอบครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ ที่เราจะต้องรู้ไว้ในการคำนวณเลขตรวจสอบของ ISBN 13 หลักในหลักสุดท้ายกันครับ ก่อนอื่นนะครับในการคำนวณเลขตรวจสอบนี้ เราจะต้องใช้สมบัติในเรื่อง congruent นะครับ ซึ่งเราจะมาทำความรู้จักกันในการคำนวณเบื้องต้นที่เกี่ยวกับ congruent ดังนี้นะครับ จากสัญลักษณ์นะครับ 3 ขีดตามนี้เลยนะครับ เราจะอ่านไว้ว่า congruent นะครับ ซึ่งเราจะให้ข้อความต่อไปนี้นะคะว่า A congruent กับ B modulo n นั่นคือความหมายว่า n นะครับจะหาร A ลบ B ลงตัว ตัวอย่างเช่นนะครับ จะเห็นไว้ว่า 91 congruent 11 modulo 10 นั่นคือเราจะนำ 91 นะครับ ไปลบกับ 11 จะเท่ากับ 80 ซึ่งทำให้เราได้ว่า 10 จะหาร 80 ลงตัวนั่นเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการคำนวณตัวเลขนะครับ ตรวจสอบหลักสุดท้าย นั่นคือหลักที่ 13 ครับ ซึ่งตัวเลขในหลักที่ 13 นะครับ จะต้องเป็นตัวเลขตั้งแต่ 0 ถึง 9 นะครับ เลขใดเลข 1 ครับ ซึ่งจะมีสูตรในการคำนวณดังรูปต่อไปนี้เลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ เราจะมาดูตัวอย่างในการคำนวณเลข ISBN หลักสุดท้ายนะครับ โจทย์เราจะให้มาว่าต้องการหาเลขตรวจสอบทะเบียนหนังสือ ISBN-13 ของ 978-616-426-161- สี่เหลี่ยมนะครับ โดยสิ่งที่เราต้องการทราบนะครับว่าสี่เหลี่ยมนี้จะเท่ากับตัวเลขใดเลขหนึ่งตั้งแต่ 0 ถึง 9 นะครับ จากสูตรด้านล่างนี้นะครับ เราจะทำการแทนค่าในแต่ละตำแหน่งโดยให้ x 1เท่ากับ 9 x 2เท่ากับ 7 x 3เท่ากับ 8 ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงหลักสุดท้ายเลยเห็นไหมครับว่า คือหลักที่ 13 ซึ่งเรายังไม่ทราบนะว่าหลักที่ 13 ของเรานั้นเป็นตัวเลขอะไรในเลข 0 ถึง 9 ดังนั้นเราจึงแทนในหลักที่ 13 ให้เป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเราจะสังเกตว่าตัวเลขในหลักที่ 13 จะเป็นตัวเลขที่อยู่ใน 0 ถึง 9 เท่านั้น ถ้าเราให้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 7 เมื่อเราคำนวณแล้วนะครับว่าเราจะได้ว่า 110 congruent กับ0 modulo 10 ซึ่งนั่นก็คือ 10 หาร 110 ลบ 0 ลงตัวนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะสรุปได้ว่าตำแหน่งสุดท้ายที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ จะเท่ากับ 7 ดังนั้นนะครับจะตอบได้ว่า ISBN 13 หลักนี้คือ 978 616 426 161 7 ครับ กลุ่มของพวกเรานะครับ จะมีเนื้อหาของการจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ